ดูนะคะ ลำไยหงุดหงิดนะคะ คุณพ่อคุณแม่จ้า <laughs> เขาคงจะโมโหตั้งแต่วานนี้นะคะ ที่ตอนที่คุณแม่เมตตาเนาะ เราก็จัดให้คนละกาละมังนะคะ แต่เผอิญนะคะ ลีซอกินหมดเร็วเนาะ กินหมดเร็วก็เลยไปแย่งเขานะคะ ดู <laughs> วันนี้พอน้องแย่งนิดเดียวเองนะคะ วันนี้ไม่ได้แย่งเยอะเหมือนเมื่อวานนี้นะคะ หงุดหงิดขึ้นเลย อารมณ์ขึ้นเลยนะคะ <laughs> อารมณ์ของคนท้องนะคะ <laughs> เหมือนเด็กทะเลาะกันเลยใช่ <laughs> ใช่เลยค่ะ คุณแม่คะ ดูเนาะลำไยเอ้ยเห็ดคือหลายอีหล่าเอ้ยน้องมาอยู่น้ำกะ น้องมาขอกินน้ำกะโอ้ยเนาะ โอ้ยดูนะคะ <laughs> ของลำไยนาลีโซอย่ายุ่ง <laughs> เมื่อวานนี้ค่ะแม่เยาเป็นเมื่อวานนี้แหละค่ะ คุณแม่เมตตาปุ๊บเราก็แบ่งให้สองกะละมังแต่ว่าห่างกัน <laughs> ลีซอดันกินหมดแล้วค่ะก็เลยไปกินเขาก็มองนะคะแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรแต่วันนี้พอลีซอไปเอาแค่ ครั้งเดียวเองนะคะ เพราะเราจะมีกล้วยให้ลีซอเนาะเพราะว่าจะให้เขาหยุดกินกล้วยนะคะ คุณหมอห้ามก็เลยให้ลีซอกล้วยนะคะ แล้วก็พอลีซอก็กินเร็วเนาะ แป๊บแป๊บเดียวของที่แม่เยาเมตตานะคะ แป๊บเดียวแล้วก็เลยไปเอาน้องนะคะ ไปเอากับน้องกะละมังน้อง <laughs> โอ้ยขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่ค่ะ <laughs> ดูนะคะ โอ้ยเนาะ โอ้ยเนาะลำไยหงุดหงิดนะคะ กับที่ว่าน้องมาแย่งอาหารนะคะโอ้ยดูนะคะ <laughs> อารมณ์ไม่ดีเลยนะคะ อารมณ์ยังไม่ดีเลย ใช่ค่ะ ตอนนี้เข้าใกล้ไม่ได้เลยนะคะ อาหารล่อก็คงจะไม่ต้องให้เขาสงบสติอารมณ์ก่อนนะคะ ถึงจะเข้าไปนะคะ ช่วงนี้เราก็ต้องระมัดระวังนะคะ โอ้ย แต่โอ้ยถ้าไม่ใช่ลีซอนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะ น้องคงจะเตลิดนะคะ เพราะเมื่อกี้นี้นะคะ แต่เผอิญนะคะลีซอนะคะลีซอเป็นช้างที่ว่านิ่งมากเนาะ โอ้ยเนาะลำไยเอ้ยนะคะ น้องเขาแค่ว่าแย่งกินนิดเดียวเอง <laughs> เนาะคุณแม่คะ ไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะหงุดหงิดใส่ทุกอย่างเลย <laughs> เอาไปอะไรไปให้กินก็จะไม่กินนะคะ ช่วงนี้นะคะ เพราะว่าทำให้เรารู้เลยว่าหงุดหงิดนะคะ เอาช้าง เอาลีโซมาแย่งเขากิน <laughs> โอ้ยยกขาเลยนะคะ ยกขา <laughs> แม่ไก่นี่ โอ้ยลีลีลำไยเอ้ยนะคะ เตะสูงด้วยใช่เลยนะคะ คุณแม่ค่ะ แม่แขก็กำลังเพิ่งเห็นนี่แหละค่ะ อารมณ์ของปกติเขาจะไม่เคยอารมณ์เสียนะคะ แต่วันนี้เขาตั้งแต่เมื่อวานนี้เราดูแล้วเนาะ เมื่อวานนี้ตอนที่คุณแม่เข้ามาเมตตาก็แบ่งให้เผอิญลีซอเขากินเร็ว ตะครุบตะครุบกินนะคะ ลำไยหงุดหงิดมากๆเลยวันนี้ <laughs> เอาอาหารให้ลีซอกินเลยนะคะลำไยเหวียงนานแท้อะดูนะคะ <laughs> โอ้ยเหมือนคนเราท้องหงุดหงิดจริงๆเลยเนาะลำไยโอ้ยอีหล่า ใจเย็นๆจ้าหงุดหงิดใส่ทุกอย่างเลยดูสิคะ ให้อาหารก็ไม่กินด้วยนะคะ ช่วงนี้คุณแม่ <laughs> ดูลำไยนะคะ ดูลำไยเลยนะคะ หนุ่มน้อยก็ขอโทษนะคะ นิ่งมากเลยนะคะ รีซอร์ของเรานิ่งมากเลยค่ะ คุณแม่จ๋าใจเย็นๆนางเก็บกด <laughs> โอ้ยดูนะคะ ขาหลังเลยนะคะ อารมณ์หงุดหงิดแท้นะคะ โอ้ยเนาะ ใจเย็นนางเก็บกดใช่ค่ะดู <laughs> ดู โอ้ยลีซอ อร่อยใช่ค่ะลีซอไม่ได้สนใจเลยนะคะ ลีซอกินอย่างเดียว โอ้ยเนาะลำไยเอ้ยอีหล่าใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้กินดอกจ้าเดี๋ยวคุณแม่เพิ่นเมตตาลูกเอ้ยใจเย็นๆจ้า ลำไย <laughs> โอ้ยช้างนี้ไม่รู้จักพี่รู้จักน้องจริงๆเลยเนาะ มาแย่งกินนะคะเหมือนคนท้องอะหวงของ เหมือนคุณแม่มะลิว่าเลยนะคะหวงของนะคะรู้สึก ไม่พอใจเลยนะคะ โอ้ยลีซอแย่งอาหารน้อง กินนิดเดียวเองนะคะวันนี้แต่เมื่อวานนี้ลีซอรู้สึกลีซอกินเยอะเมื่อวานนี้แย่งแล้วก็กินเยอะ แต่วันนี้น้องกินนิดเดียวเองนะคะ หงุดหงิดขึ้นเลยนะคะอารมณ์บ่จอยเลยนะคะโอ้ ดีนะคะคุณแม่ค่ะเปลี่ยนโซ่ใหม่นะคะถ้าไม่งั้น <laughs> ได้เตลิดเข้าป่าแน่ๆเลยนะคะ ได้เตลิดลีซอนาย <laughs> ฉันตอนนานแล้ว โอ้ยแม่เยาเอ้ยเนาะบ่เคยเห็นแบบเพิ่นนิ่งตลอดเนาะสู่เทือลีซอแย่งก็สีนิ่งตลอดตั้งแต่ท้องเริ่มท้อง มาก็ไม่เคยมีอาการแต่เมื่อวานนี้เขา พอลีซอเข้าไปแย่งนี้รู้ในความรู้สึกเนี่ยรู้เลยว่าเขาไม่พอใจเนาะ แต่ไม่คิดจะมาเก็บกดมาออกอาการวันนี้ <laughs> โอ้ยเนาะอีหล่าเอ้ยใจเย็นๆ ใจเย็นๆเดี๋ยวอารมณ์ดีขึ้นนะคะไก่เอ้ยไก่ก็ออกไปห่างๆแน่ไก่ โอ้ย <laughs> <laughs> เฮ้ยดู <laughs> เป็นเห็ดใส่ลีซอ <laughs> ลีซอเฮาบ่เป็นหยังเลยค่ะลีซอเฮานิ่งเลยนะคะ ลีซอนิ่งเลยนะคะ <laughs> เมื่อตะกี้ถ้าเป็นเชือกอื่นนะคะแม่เยา คุณแม่มะลิคุณแม่ทุกท่านค่ะถ้าเป็นเชือกอื่นนะวิ่งเลยแหละเมื่อกี้นี้แต่เผอิญลีซอ <laughs> ลูกชายในตกใจหมด <laughs> โอ้ยนะคะขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลย <laughs> ที่มาเมตตาเอาผลไม้เทให้ก็ไม่กินใช่ไหมคะเดี๋ยวให้เขาอารมณ์ดีก่อนนะคะคุณแม่ค่ะเดี๋ยวค่อยเทนะคะ ช่วงนี้เทได้เขาก็ไม่กินนะคะอาจจะเฟี้ยงด้วยนะด้วยซ้ำนะคะกับอารมณ์เนาะ กับอารมณ์คนโกรธนะคะ <laughs> นี่ก็กินบ่อิ่มเด้ลีซอกันไหน <laughs> เอลีซอกินเลยใช่ค่ะ <laughs> ไอ้ทออยู่ไหนไหมสว่างเลย ไอ้ทออยู่โดนน้องแม่อยู่เปล่าอะไรกี่ก็รอทอก็ทอ อยู่โดนน้องแม่ทอ เผื่อเขาจะอารมณ์ดีอะเอาลองเอาไปให้กินสิ เอาห้าเอาห้า โอ้ยเนาะ เป็นตาลีโตนเท่อีหล่างุดงิดนะลีซอขอโทษแล้วนะคะตัว แม่เจ้าอยู่ไกล ลีซอขอโทษแล้วค่ะคุณพี่จ๋าอารมณ์ดีหน่อยนะคะพอได้ยินเสียงยิ่ง โอ้โหยกขา สวมหมวกกันน็อกด้วยนะคะ เตาะจีเสิร์ฟเหมือนนี่ไอ้ข้างๆเห็นไหม อารมณ์ดีๆก่อนนะคะโอ้ลีซอ ฮะโมงฮะกันง่ายฮะโมง ฮ่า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  ฮ่า โอ้ยความหงุดหงิดของลำไย <laughs> เพิ่งเห็นค่ะ คุณ ลีซอขอโทษแล้วแม่ลำไยจ๋าอารมณ์ดีหน่อยจ้านะคะลำไยไม่เคยอารมณ์เสียนะคะ <laughs> โอ้ยเนาะ อารมณ์เสียใส่หนุ่มน้อยเลยนะคะอารมณ์พ่อความสวมกันน็อกด้วยนะคะ ลงไอ้เปลี่ยนอะไรไม่มีเปล่าตัวอารมณ์อ่ะโม โม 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 ขอโทษขอโทษเดี๋ยวจะให้กล้วยอ่ะ มานี่มานี่เร็ว มานี่นะ มาเร็ว เดี๋ยวให้กิน ขอโทษ เดี๋ยวให้กิน ใจเย็นๆ จังแม่นเนาะ เอ้ยเนาะ กำลังเห็นลำไยเด้อค่ะ กำลังเห็นลำไยอารมณ์เสียกับการกิน <laughs> วงแตกกระเจิง <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ ยังไงเขาก็ยังอารมณ์ดีเหมือนปกตินะคะ <laughs> รู้ใจเขานะคะ ให้หย่อนลงนิดนึง แล้วก็ค่อยเอาอะไรให้กินนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะอารมณ์ดีนะคะ <laughs> ต้องกิน <laughs> อารมณ์หงุดหงิดตั้งแต่ลีซอเมื่อวานนี้แล้วดูแล้วนะคะ อารมณ์หงุดหงิดเลยนะคะ อารมณ์ดีแล้วนะคะ อารมณ์ดีแล้วนะคะ อารมณ์เริ่มดีแล้วนะคะ พอได้กินนะคะ ช้างท้องหงุดหงิดนะคะ <laughs>